แต่มะม่วงสวนแกไม่ค่อยสวยอะสองร้อยห้าสิบแล้วกัน
ต่อราคากันทุกวันแบบนี้ ผมก็ขาดทุนแย่สิครับ
แค่ยี่สิบบาทเองจะอะไรนักหนา
ยี่สิบบาทมันก็เงินเหมือนกันนะครับ
ถ้าไม่เอาราคานี้ก็เอาเงินคืนมาแล้วไปขายให้ร้านอื่น
เอามะม่วงไหมจ๊ะพี่
สงสัยแบบนี้ได้กลับเอาไปกินที่บ้านแล้วมั้งทำไมวันนี้ไอ้พัดไม่มาสักทีวะ
สวัสดีครับพี่
กว่าจะมาได้นะแกฉันขายเกือบหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษครับ วันนี้พัดมีสิบกิโลสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แต่มะม่วงสวนแกไม่ค่อยสวยอะสองร้อยห้าสิบแล้วกัน
โอ้พี่ ต่อราคากันทุกวันแบบนี้ ผมก็ขาดทุนแย่สิครับ
ก็ลูกมันไม่สวยจริงๆนี่หว่าฉันเอาไปขายก็ลดราคาอยู่ดีเห็นใจพ่อค้าอย่างฉันบ้างดี
ก็ได้ครับสองร้อยห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบ
เออแบบนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยอ่ะเอาไป
ขอบคุณครับ
ถ้าอยากได้เงินเยอะๆวันหลังก็คัดลูกดีๆมาให้ฉันสิวะ
ครับพี่ พรุ่งนี้ผมคัดมาให้นะครับ ผมขอตัวนะครับ
ลูกสวยแบบนี้ขายได้ราคาดีแน่ๆ
สิบห้าโลครับพี่ วันนี้มีแต่ลูกสวยๆ ผมคัดมาอย่างดีเลย
ก็สวยดีเท่าไหร่อ่ะ
สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
สี่ร้อยยี่สิบเลยเหรอสี่ร้อยถ้วนไป
ผมลดไม่ได้หรอกพี่ วันนี้มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
ของกันเองลดให้หน่อยเถอะนะ
แบบนี้ก็ไม่ไหวสิพี่ ผมลดให้พี่ทุกวัน กำไรผมก็จะไม่มีอยู่แล้ว
แค่ยี่สิบบาทเองจะอะไรนักหนา
ยี่สิบบาทมันก็เงินเหมือนกันนะครับ ถ้าพี่จะกดราคาแบบเนี้ย ผมคงขายต่อให้พี่ไม่ได้แล้วแหละ
ก็แล้วแต่ถ้าไม่เอาราคานี้ก็เอาเงินคืนมาแล้วไปขายให้ร้านอื่นแต่ฉันจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแถวนี้เขาไม่รับราคาแพงถ้าฉันรับของแกมาแพงอ่ะฉันจะขายออกไหมล่ะฮะที่ฉันรับซื้อของแกราคานี้ก็บุญแค่ไหนแล้วแกลองไปขายให้เจ้าอื่นดูสิเขาไม่รับซื้อแกหรอก
งั้นพี่ก็คอยดูแล้วกัน ว่าจะเป็นเหมือนที่พี่พูดไหม
แล้วอย่ามาง้อฉันซื้อของของแกแล้วกันสุดท้ายก็กลับมาง้อฉันละสิ
เอามะม่วงไหมจ๊ะพี่ผมขายราคาส่งให้เลยนะ
สงสัยแบบเนี้ยได้กลับเอาไปกินที่บ้านแล้วมั้ง
งั้นไม่เป็นไรครับแต่ถ้าสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ สนใจมะม่วงไหมครับสดๆจากสวนเลยนะ เอามะม่วงไหมครับ มะม่วงไหมครับ
พัด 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 คิดอะไรอยู่เหรอ
เฮ้ยตกใจหมดมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง
ฉันตะโกนเรียกแกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว แกไม่ได้ยินเอง
แล้วพี่มีอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าจะมาขอปุ๋ยคอกแกหน่อย ที่สวนฉันหมดแล้ว ยังไม่ได้สั่งให้เขาเอามาลงเพิ่ม
ได้สิพี่ไปเอาตามสบายเลยอยู่ที่หลังสวนนู่นน่ะ
อืม ขอบใจจ้ะ พัด เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย จ้องจนมะม่วงจะพรุนหมดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ พัดแค่สงสัยนะ ว่ามะม่วงของสวนพัดไม่ดีตรงไหนทำไมคนอื่นไม่ค่อยอยากรับซื้อเลย
เอ้า แล้วแกไม่ขายให้อาร์มแล้วเหรอ
ไม่แล้ว กดราคากันขนาดนั้นน่ะไม่ไหวหรอก
อืม ก็จริง แล้วทำไมแกไม่ลองไปขายให้เจ้าอื่นล่ะ
ไปขายร้านอื่นก็ไม่มีใครรับซื้อเลยพี่
เฮ้ย ทำไงล่ะทีนี้ ถ้าแกขายเองได้ก็คงดีสิ
เฮ้ยพี่อ้อมขอบคุณมากพี่
อะไร ขอบคุณอะไรของแก
มะม่วงสดๆจากหน้าสวนเลยจ้าเอากองไหนดีครับผม
สวยทุกกองเลย เอากองนี้ได้ครับ
โอเคครับได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวนมะม่วงใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
พอดีฉันเห็นโพสต์ในโซเชียลนะคะเลยสนใจอยากจะซื้อมะม่วงคุณเอามาส่งที่ร้านให้ได้ไหมคะ
ได้ครับเอากิโลดีครับ นี่ครับมะม่วงทั้งหมดห้ากิโลนะครับผมลดให้เหลือกิโลละสามสิบรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ้โห ลูกสวยขนาดนี้กิโลละสามสิบบาทเองเหรอจ๊ะถูกกว่าไปซื้อที่ตลาดเยอะเลย
ใช่ครับผมทำสวนเองก็เลยขายถูกครับ
เอาไปทำขนมลูกค้าต้องชอบมากแน่ๆเลย วันหลังคุณเอามาส่งที่บ้านฉันทุกวันเลยนะ
ได้ครับงั้นทุกเช้าผมจะเอามาส่งทุกวันเลยนะ
นี่ค่ะมะม่วงจ้ะ
ขอบคุณครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
หืม ดีมากเลย เนี่ยน้อง ร้านเนี้ยเขาโพสต์ขายในโซเชียลด้วยนะ ถูกและดีที่สุดเลย ซื้อไปตุนไว้เยอะๆนะ พี่เหมาหมดเลยนะน้อง
ครับ
อุ้ยดีๆทั้งนั้นเลยอะ
นี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่ะนี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
โหพัดขายดีจังเลยนะ
สมพรปากครับพี่ขายหมดทุกวันแบบนี้พัดก็ดีใจแล้ว
ก็ดีแล้วขายเองอ่ะได้กำไรเยอะกว่าไปส่งตลาดอีกละสิ
ได้เยอะกว่าไม่มากหรอกครับพัดไม่ได้ขายแพงมาก เอาแบบนี้ไหมพี่อ้อมช่วงเนี้ยหน้าร้านพัดก็ขายดีพี่เอามะม่วงจากสวนพี่มาขายให้พัดไหมพัดให้ราคาตามที่พี่พอใจเลย
จริงเหรอพัด งั้นพี่เอามะม่วงมาส่งที่พัดนี่แหละไม่ไปตลาดแล้ว
ได้ครับ
ลูกค้าเต็มเลยพัดไปไหนเนี่ยพัด พัด พัด อยู่นี่นี่เอง
มีอะไรหรือเปล่าพี่อ้อมวิ่งมาหน้าตาตื่นเชียว
แกรีบเก็บมะม่วงเลยนะลูกค้ามารอเต็มหน้าสวนหมดแล้ว
เหรอครับได้ได้เดี๋ยวพัดจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละแล้วค่ามะม่วงของพี่เมื่อวานเท่าไหร่นะเดี๋ยวพัดโอนให้
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกพัดรีบเอามะม่วงออกไปขายก่อนเถอะ
ได้ครับพี่ มาแล้วครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ครับ โอเคครับได้ครับรอแป๊บนะครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
ลูกค้าเยอะจริงๆ
โอ้ย เออ อันนี้ค่ามะม่วงของพี่เมื่อวานครับ
ขอบใจจ้ะ
ขอบคุณพี่มากนะครับที่วันนี้มาช่วยขาย
ไม่เป็นไรหรอกลูกค้าเยอะขนาดนั้นน่ะถ้าฉันไม่ช่วยแกคงเหนื่อยแย่
ก็จริงครับพัดไม่คิดเลยนะว่าจะขายดีขนาดนี้
ลูกค้าเยอะแบบนี้ทุกวันเดี๋ยวฉันต้องรีบไปเก็บมะม่วงให้แกแล้วแหละฉันไปก่อนนะ
เอาพี่อ้อมรีบอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็ล้มหรอก
มะม่วงจ้ามะม่วง มะม่วงจ้า มะม่วงจ้ามะม่วง พวกชาวสวนมันไปไหนหมดวะไม่เห็นเอาผลไม้มาส่งให้ฉันเลย มะม่วงก็เสียหมดแล้วไม่ยอมมาส่งสักที พัด
พี่มาที่นี่ทำไมเนี่ย
ก็พี่ไม่เห็นแกมาส่งมะม่วง ก็เลยมาหา
อ๋อ ผมขายเองนั่นแหละครับ เอาไปส่งที่ตลาดก็โดนกดราคาเปล่า
แต่พี่ไม่มีขายเลยอะดิ เจ้าอื่นก็ไม่มาส่ง แกช่วยแบ่งขายพี่หน่อยได้ไหม ไม่งั้นร้านพี่เจ๊งแน่
ๆชาวสวนคนอื่นเอามาขายให้ผมหมดแล้วล่ะครับเพราะผมไม่ได้กดราคาเหมือนพี่ อีกอย่างผมคงแบ่งขายพี่ไม่ได้ไม่งั้นร้านผมไม่พอขายแน่
โหพัดแค่นี้ช่วยกันไม่ได้เหรอ
ๆช่วยเหรอครับ แล้วตอนพี่กดราคาพี่ไม่คิดจะช่วยผมบ้างล่ะ
ขายของมันก็ต้องได้กำไรดิถ้าพี่ให้แกเยอะพี่จะเอากำไรจากไหนอะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ผมเลยไม่ขายให้พี่แล้ว พี่ไปหาที่สวนอื่นนะครับ
คนเคยๆกันนะพัดอย่าใจร้ายใจดำกันหน่อยเลย
ผมไม่ได้ใจร้ายหรอกครับผมแค่ทำเหมือนที่พี่ทำกับผมเมื่อก่อนแค่นั้นเอง
สรุปจะไม่ช่วยกันใช่ไหม
ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้ว ขอเชิญพี่ออกจากสวนผมได้เลยครับผมจะพักผ่อน
เออไปก็ได้ถ้าวันไหนแกเจ๊งอ่ะอย่ามางอฉันละกัน
ครับพี่ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะครับ เอากล้องไหนดีครับ
เอากองนี้จ้ะ
โอเคจ้า
กี่บาทคะ
สามสิบห้าครับ ขอบคุณครับ ครับ
พี่เอาสองกองจ้ะ
โอเคครับผม
โห ลูกค้าเต็มเลย
เอากล้องไหนดีครับ
สองอันนี้จ้ะ
โอเค เจ็ดสิบบาทครับ อ้าวพี่เอามะม่วงลงเลย เอาสวัสดีครับเอากล้องไหนดีครับพี่วันนี้ เลือกได้เลยนะครับสดๆจากสวนครับ ครับ
สามสิบห้าบาทค่ะ
ครับ